กว่าจะดูดเข้าไปในปากได้นี่คือแบบต้องผ่านแบบซิกแซกซิกแซกแน่เลยอะ
ซื้ออะ
มันไม่เห็นสูงเลย
เด็กๆจะชอบกินนมมากเลยนะ
เพราะมันเป็นอะไรอะทำไมถึงชอบกินนม
เพราะมันตลก
อุ้ยน้ำไม่หยุดเลยอะ อุ้ยน้ำออกไม่หยุดเลยอะหนูแย้มขึ้นไปแล้วหนูแย้มขึ้นไปแล้วโอ้โห
YimYam TV
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาต่อหลอดดูดนมสามทางนะคะ
แย้มจะมาตลอด ดูด
โอ้โห วันนี้จะมาดื่มนมแบบใหม่นะคะมีอะไรบ้างล่ะคะ
นี่คือตัวดูด อันนี้ไม่มีแบบแท่งสีม่วงยาวกว่าแท่งสีเหลืองมันสั้น
อ๋อค่ะ อ๋อแล้วมีอะไรอีกคะ
มีข้อต่อแบบโค้ง
อ๋อค่ะของหนูแย้มต่อไปด้วยนี่ นี่ นี่โอ้โหออกแบบเองเลยนะเนี่ย ซึ่งแม่ปุ๋ยเตรียมนมไว้ให้แล้วนะคะนี่หุยอุ้ยมันแบบหน้าตาแปลกๆนะยิ้มแย้มโอ้โห อะไรเนี่ยดูสิหน้าตาแปลกๆอ่ะ โหดูสิมีแบบนี้ด้วย โหมันจะกว่าจะดูดเข้าไปในปากได้นี่คือแบบต้องผ่านแบบซิกแซกซิกแซกแน่เลยอ่ะ
ยิ้มเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ หนูยิ้มยังไงเนี่ย
พอยิ้มดูด มันก็จะดูดขวดนี้ขวดนี้ขวดเนี้ย
โอ้โห ดูจากตรงไหนคะ
แล้วมันก็จะขึ้นมัน
โหดูก่อนดูนี่คือรูปภาพนะหนูยิ้มกำลังจำลองนะแต่จริงๆจะดูดขึ้นหรือเปล่าอ่ะ
ดูดขึ้นสิ
จริงเหรอ
น่าจะใช่
โชว์ของหนูแย้มก่อน ดูดยังไงเนี่ย โอ้โหดูดอย่างนี้เลยเหรอคะ
แม่วิจะใส่
พ่อบอมมาวางนมเร็ว
1
สามอย่างนี้นะ ของหนูแย้ม
2 ยิ้มจะดื่มยังไงอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ยิ้มขยับก่อนนะ
เอา
อ๋อเราต้องเอาหลอดลงไปนะ
เฮ้ยเมื่อกี้มัน
เอาลองดูสิลองดูหรือยัง
โอ้โหหนูแย้มขึ้นไปแล้วหนูแย้มขึ้นไปแล้วหนูแย้มขึ้นไปแล้วโอ้โห หนูยิ้มแล้วหนูยิ้มขึ้นไปแล้วยัง
ได้ไหม
ไหนเช็คหน่อยเช็คดูปากที่มีนมจริงหรือเปล่า โอ้โห หนูแย้ม
เอาดูนะ
ลองแม่ปุ๋ยจะดูก่อนเนาะ
มันจะถ้ามันขุ่นๆแปลว่ามันขึ้น
แม่ปุ๋ยจะไล่ดูนะ ดูดขึ้นดูดขึ้น ดูเลยดูเลยเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะดูว่านมขึ้นไปยัง ยังไม่เห็นนะตอนนี้ยังไม่เห็นนะแม่ปุ๋ยยังไม่เห็นนมนะ
เนี่ยนมมันแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไปแล้วไปแล้วไปละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ของหนูยิ้มบ้างของหนูยิ้มเดี๋ยวโชว์นะเดี๋ยวเราให้นมหมดก่อนนะ นมไปยังนมไปยัง
ไปแล้ว
นมไปแล้วไปแล้ว
ต่อสูงๆได้ไหมหนูแย้ม
ปุ๊บโอ้โห
เอาต่อสูงๆให้ดูสิ
โอ้ย
โอ้โห
เอาต่อสูงๆไหม
ได้ ค่ะค่ะค่ะ
เนี่ยนะ
ไม่ใช่แบบนั้นแบบเหมือนเมื่อกี้แหละแต่ต่อขึ้นไปเด็ด
อุ้ยดูดไปแล้วดูดไปแล้ว นี่เข้าไปในปากละ
ซื้ออะ
มันไม่เห็นสูงเลย
เด็กๆจะชอบกินนมมากเลยนะ
เพราะมันเป็นอะไรอะทำไมถึงชอบกินนม
เพราะมันตลก
เหลือแค่นี้เอง
อ๋อมันชวนให้เด็กๆอยากดื่มนมใช่ไหมคะ ในการออกแบบ
ให้ไปดูนี่
ดูด เอานมเอง โอ้โหอันนี้
ยิ้มจะเปลี่ยนออกแบบ
สั้นๆแบบสั้นๆเอาแล้วนะ
อ่า
ซอกซอกเซ็กเซ็ก
ไหนดูกันดูกัน
ดู
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห
หาที่ปากแล้วจะหมดหรือยังนมจะหมดหรือยัง ไปแล้วไปแล้วดูนะดูนะไปแล้วเข้าไปปากแล้ว ดูแต่ละคน โอ้โห โอ้โหโอ้โหเอาเปลี่ยนแบบใหม่ไหม โอ้โหดู ข้างนี้หมดแล้วตรงนี้แก้วนี้หมดแล้วค่ะคือกว่ามันจะเข้าปากหนูแย้มได้นะมันต้องผ่านตรงนี้ผ่านตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็เข้าไปหาในปากหนูแย้มโอ้โห
ถ้าอยากให้ยากกว่านั้นไหม ให้มันยากกว่านั้นไหม
โอ้โหอันนี้ง่ายมากเลยค่ะหนูยิ้ม <laughs> ดูอย่างนี้ง่ายมากเลยค่ะโอ้โหดูหนูแย้ม โอ้โหยาวไปไหนคะหนูแย้ม คือมาตรงนี้นะแล้วก็เลื้อยไปอย่างนี้
อันมี ออกแบบ
โอ้โหดูสิ โอ้โหดูหนูยิ้มนี่คือดูดนมนะขึ้นไปก่อนแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นสูงมาก
แต่ถ้ายิ้มดูดมาตรงนี้ล่ะ
โอ้
ฟิวออกไปเลย
โห เอาไปแล้วไปแล้วโอ้โหดูได้ไหมคะ โอ้โหดูโอ้หลอดลุดหนูยิ้มหลอดดูได้แต่ลมจับไว้มือสองข้างก็จับไว้ โอ้โหดูด โอ้จะหมดแล้วเนี่ยวนไปก็วนมาในแก้วเนี่ย ว้าวนมแก้วนี้หมดแล้วค่ะเหลือแก้วสุดท้าย
แม่อุ้ยแม่อุ้ยถ้าสมมตินะ
อะไรคะ อะไรอะนมออกเหรอ ตัวเองไม่ได้ปิดไงตรงฝั่งเนี้ยไม่ได้ปิด
ใช่
<laughs> โอ้โหโอ้โหหนูแย้มตอนนี้คือหนูแย้มอย่างกับแบบว่านั่นเลยอะแบบ ประหลาดมากเลยอะ <laughs> โอ้โห
อีกสองแก้วยังรู้วิธีนะแม่เอ๋ย
หนูยิ้มจะต่อหลอดดูดน้ำนะคะ ของหนูแย้มเหลืออีก2อันเองโอ้โหนี่แบบต่อตรงเลยต่อตรงเลย ต่อตรงเลยอ่ะ โอ้โหดูยาวเลย โอ้ โหได้ยินเสียงอ่ะ โอ้โหนี่หมดก่อน โอ้โห
ยิ้มจะดื่มน้ำ
อ้าวหนูมาดูหนูยิ้มดูกันหนูยิ้มจะดื่มน้ำโอ้โหหนูยิ้มออกแบบอย่างนี้เหรอ โอ้ คือดูตรงนี้นะ
มันเป็นสีใส
มาไปลูกปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้มันเป็นสีใสจริงๆด้วย
อ่ะ
นี่โอ
ดื่ม้น้ำด้วยคน
ดูละ ไม่ได้ไม่ได้ต้องดื่มของใครของมันค่ะดื่มด้วยกันไม่ได้นะคะ อ้าว หลอดหลุด
น้ำหกมันอยู่ในนี้
อ้าว อุ้ยน้ำไม่หยุดเลยอ่ะ อุ้ยน้ำออกไม่หยุดเลยอ่ะมันเป็นเหมือนแบบหลักการการลักน้ำอ่ะ เห็นไหม
เอาแก้วมาลองสิลูก
ดูน้ำมันก็จะลดปริมาณลงนะ เนี่ยลดปริมาณเพราะว่ามันออกตรงนี้ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงโอ้โหน้ำออกไกลเลยโอ้ยโอ้ย ออกตรงปากตัวเองแล้ว เดี๋ยวจะอิ่มเกินไปแม่ว่าพอก่อนลูกเดี๋ยวจะอิ่มเกินไป เดี๋ยวฉี่ใส่ที่นอนหรือเปล่าเนี่ยดื่มนมตอนก่อนนอนเยอะๆเนี่ย
ดูดนมสาม
ใช่พอก่อนเนาะ เป็นไงเป็นไงชอบไหมคะเจ๋งไหม
เจ๋งเก่งเก่งเก่ง
อ๋อเดี๋ยวแม่ปุ๋ยก็จะเอาไปทำความสะอาดไปล้างทำความสะอาดให้หนูยิ้มหนูแย้มใช้ครั้งต่อไปนะ
เตาะเปื้อน แย้มระวังนะ เพราะน้ำเนี้ย พอเธอดื่มเสร็จมันจะมีกักเก็บในนี้อยู่นะมันก็จะไหลออกมาถ้าเธอแม่เลยค่ะแม่เลยอันนี้เหมาะสำหรับน้ำที่เหลือน้อย
อ่ะ ค่ะ โอ้โห โอ้โหโค้งไปกับโค้งมา ได้ไหมดูได้ไหมคะ
ได้ไหม
เดี๋ยวจะกินหมด
ดูได้ไหม โอ
หลอ้ดมันสั้นเกิน
หลอดสั้นเกินไปละนี่ไงนี่ของเล่นชิ้นนี้ก็ให้หนูยิ้มหนูแย้มได้คิดวิเคราะห์แก้ปัญหาด้วยนะคะเมื่อกี้เห็นไหมหลอดมันดูดน้ำไม่ได้แต่น้ำยังมีอยู่ก็จะแก้ปัญหายังไงให้สามารถดูดน้ำให้ได้หมด หนูแย้ม โอ้โห โอ้โหแบบนี้ได้แน่นอนค่ะโอเคสำหรับของเล่นชิ้นนี้หนูยิ้มหนูแย้มก็สนุกสนานกับการดื่มนมมากเลยนะคะงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเนาะ เล่นละเล่นละเดี๋ยวเราจะเก็บกวาดทั้งหมดนี้เลยนะหนูยิ้มหนูแย้มเดี๋ยวไปบายก่อนเร็วบ๊ายบายค่ะ